วันนี้ค่ะเรามีกูรูทางด้านสุขภาพมาบอก และพี่อาร์ตจะเชื่อและมั่นใจได้เลย
อือฮึ
ถ้าหากว่าเห็นหน้าคนคนนี้ ขอเชิญพบกับอาจารย์วิโรจน์เลยค่ะ
เชิญครับ
โอ้โหพี่อาร์ตค่ะดูสิอาจารย์กับพี่อาร์ตเนี่ยดูแตกต่างกันเลยนะ
อืม ครับ
คืออาจารย์เนี่ยต้องขอโทษทีนะคะ
ครับ
อาจารย์อายุ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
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 แล้ว
แต่ดูยังดูแข็งแรงมาก
ครับ
ๆ เลยครับอาจารย์ครับ
ยังดูกระชุ่มกระชวยดูแข็งแรงดูสดชื่นไม่ว่าจะเป็นทางด้านรูปร่างหน้าตาต่างๆ
อืม
อาจารย์คะแล้วมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับยังไงบ้างคะที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงตลอดในวัยเจ็ดสิบแบบ
อืม
อุ้ยก็ต้องสามอาอารมณ์อาหารอากาศเนาะที่เรารู้กันหมดแล้วเนาะ
นี้ ค่ะ
อา ครับ
อาหารเดี๋ยวก็เอาทีละอย่างอาหารก็ต้องเป็น
อาหาร
อ่า
อาหารที่ครบห้าหมู่
อ่าอะไรอย่างนี้แล้วก็อารมณ์สำคัญที่สุดแล้วก็อากาศก็ต้อีงดีนะครับส่วน
ค่ะ อารมณ์ดี อากาศก็ต้องด
โอ้โฮดีมาก
อารมณ์เนี่ยเราก็ทำตัวให้สดใสขับรถไปนู่นไปนี่กินนู่นกินนี่
อืม อย่าเครียด
เอาอย่า
เพราะ
เอ๊ะ
เครียด
บางครั้งความเครียดมันทำลายสุขภาพบางคนเนี่ยจะเป็นมะเร็งอารมณ์
อืม
อารมณ์นี่ก็ต้องเอาธรรมะเข้ามากำกับเ
อ๋อ
อืม พี่อาร์ตอาจจะไม่รู้จักคำนี้ค่ะ
ออเอาคำ
ครับ
ธรรมะ
รู้จักสิแต่ยังไม่เข้าถึง
รู้จัก
ครับมาถึงอาหารละ
ค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดคนจีนก็สอนบอกว่าหัวชงโขชูแปลว่าภัยต่างๆออกจากปากพูดไม่ดีมันก็มีภัยเท่าตัวใช่ไหมมันออกมาใช่ไหมเอ
นี่ไงพี่อาร์ตรู้จักคำนี้แน่นอน
อ แล้วก็ โรคต่างๆก็เข้าปาก
อ๋อ
คราวนี้เราก็มาคิดใหม่ในเมื่อโรคมันเข้าทางปากได้
ครับ
สุขภาพที่ดีก็เข้าทางปากได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้อาหารเป็นยาแล้วก็ให้ยาเป็นอาหาร
อ่า อันนี้เป็นปรัชญาของจีนเลยนะครับว่าเรากินอาหารเป็นยาอย่ากินยาเป็นอาหาร
อ๋อ
มีตำรับตำรามาวันนี้
อ๋อเหรอคะ
อา
เออ
อาจารย์เอามาด้วยอ่ะงั้นขอข้ออ้างอิงของอาจารย์วิโรจน์เลยค่ะ
เอามาด้วย
ครับ
ว่าคืออะไร
ขอชมครับ มา
โอ้
นี่แหละครับหนังสือเล่มนี้อักษรจีนสี่ตัวนะครับผมจงอีสือเหลียว
จง
จงอี
อี้จื้อ
สือเหลียว
สือ
เหลียว
เหลียว
จงอีแปลว่าแพทย์แผนจีน
อ่า
สือแปลว่าบริโภค
ค่ะ
ครับ
เหลียวแปลว่าบำบัดบริโภคบำบัดแบบแพทย์แผนจีนอ่า
อ๋อ
ประมาณนี้อันนี้ในนี้ก็ต้องสอนว่า
ค่ะ
ครับ
อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยคนเรานะจะต้องกินอยู่ในห้าลักษณะด้วยกัน
ค่ะ คือ
หนึ่งโอชาโภชนากินให้อร่อยแน่น
อาโอ้อันนี้
โอชากินให้อร่อย
อน
สำคัญชอบมาก
ค่ะ
สองพลานามัยโภชนาอร่อยแล้วต้องให้แข็งแรงด้วย
อืม
อ่า
อ่ะสามอโรคาโภชนา
ค่ะ
ต้องป้องกันโรคอโร
อือฮึ
อืม
คาไง
ค่ะ
อารมณ์
สี่โอสถโภชนากินเป็นยาเลย
ครับ
อ่า
นะครับ อ่ะห้ามงคลโภชนา
โอ้โห
กินเป็นสิริมงคล
โอ้อันนี้ดีเหมือนกันนะคะ
อ่าทั้งหมดห้าอันอันนี้พอถึงใบอาจารย์วิโรจน์แล้วเนี่ยอาจารย์วิโรจน์ต้องเลือกข้อสองละ
ค่ะ ข้อสองก็คือ
ก็คือ
อืม
กินให้แข็งแรง
พลานามัยโภชนากินให้แข็งแรงคราวนี้อาจารย์วิโรจน์ก็จะเอ๊ะฉันจะกินข้อสองพลานามัยโภชนาแล้วฉันจะ
อ่า ค่ะ
ทำยังไง
กินตัวไหนก็
มีเยอะมาก
อืม
ก็นั่งเลือกนั่งเลือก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 ไปเลือกไม่ถูกใจไอ้นั่นก็ไม่ถูกใจอ๋อเราเลือกชาติได้
เลย ระลึกชาติได้ชอบคำนี้ค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นเด็กมา
อ่าฮะ
ครับ
เราก็เคยได้ยินคำคำนี้มาถั่งเช่าถั่งเช่า
ถั่งเช่ามันคืออะไรจะรบกวนเรียนถามอาจารย์
อืม
อะไรนะ
หน่อยค่ะ
ชื่อจริงๆของคือ ตังทั้งแห่เช่า
ตังทั่งแห่เช่า
ตังทั้งแปลว่าหน้าหนาวก็เป็นหนอนแห่เช่าคือหน้าร้อนก็เป็นหญ้า
อ๋อหมายความว่าจริงๆแล้วถั่งเช่าก็คือหนอน
หนอนแล้วตอนช่วงหน้าร้อนเขาก็จะเป็นหญ้า
หญ้า
อ
อยู่ในืตัวเดียวกัน
มอยู่ในตัว เดียวกัน
two in one ปัจจุบันนี้โชคดีมากอาจารย์วิโรจน์จะต้องขอบคุณวิทยาศาสตร์เนาะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็
มาในรูปแบบแคปซูล
มาแคปซูลแล้ววิทยาศาสตร์ยังสามารถทำให้ราคาลงมาได้อีก
ถั่งเช่าที่มาในรูปแบบแคปซูลเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงอยู่เนี่ยชื่อว่าอะไรคะ
คอดี้พลัสคอดี้ดีพลัสครับ
คอดี้พลัสอ่าแต่ว่าอยากจะให้พี่อาร์ตเห็นใกล้ๆอีกทีหนึ่งว่าดียังไงและเป็นยังไงเพราะฉะนั้นทีมงานขาขอเชิญสินค้าเลยค่ะ
คอดี้พลัส ผมอยากชม ครับ
และนี่ก็คือถั่งเช่าที่มาในรูปแบบแคปซูลที่อาจารย์วิโรจน์บอกนั่นเอง
ครับแล้วก็ในถ้วยเล็กๆนั้นน่ะจะเป็นตัวจริง
ขออนุญาตนะครับผิดในรูป
พี่อาร์ตเนี่ยแหละอันนี้มาเป็นตัวๆเลยนะ
เห็นไหมครับแต่ละตัวแต่ละตัวมันคล้ายๆเป็นพริกขี้หนูนึกดูสังเกตไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
เออแค่พริกขี้หนูเนาะไอตัวพริกนี่แหละก็คือตัวหนอนและตัวก้านที่ยืดออกมาน่ะคือตัวหญ้าละใช่แคปซูลก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือแคปซูล
อ่า ค่ะ
โอ้โห
ง่ายๆเลยขบวนการที่ไม่บรรยายมาซะอุ้ยแสนจะแบบลำบากลำบนไม่ต้องนี่เข้าปากน้ำกรึบลงไปก่อนนอนครับ
ฮะ
ก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ด
เม็ดเดียวอ่าเม็ดเดียวบางบางคนก็จะเอาตอนเช้าบางคนก็จะตอนเย็น
ค่ะ
เมื่อกี้ใหม่พูดแล้วเพราะอย่าลืมของมันกินเข้าไปแล้วนะ
อ่ะ ค่ะ
มันถึงกับสุขภาพของเราถึง่ขั้นชีวิตนะจะต้องมีอย.รับรองคอร์ดี้พลัสอันเนี้ยมาจากโรงงานเลยโรงงานเขาชื่อนะครับนิดาฟาร์มาแล้วก็มีถั่งเช่าอ่ะสารสกัดธรรมชาติถั่งเช่านะครับ
ใช
ครับ
สามร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
โอ้โห